สวัสดีทุกคน ฉันโซระอาโออิ <laughs> วันนี้ก็จะมาอวยพรวันเกิดให้กับพี่ชายคนสนิท บ้า เขาชื่อพี่ตั้ม ฉันได้เชิญคนมาด้วยและเขาก็เป็นคนดังมากเลย ไปดู
ก็ผมแอลโอรานนะครับ ติดตามผลงานของน้องตั้มมานานแล้ว อยากไฟท์อ่ะ เข้าใจปะ เข้าใจ
เป็นไงล่ะ ผู้ชายคนแรกที่ฉันพามามันช่างแสนวิเศษเหลือเกิน เอาล่ะ คนต่อไปนี้แน่นอนฉันก็ได้เตรียมมาเต็มที่ ฉันคิดว่าพี่ตั้มคงจะชอบมันแน่ๆ และคิดว่ามันโอเค ไปดู
สวัสดีครับ ผมเนวัดดวงนะฮะ ก็ดีใจที่น้องโซระเชิญมาในวันนี้นะครับ ก็อยากให้น้องตั้มมีความสุขในเอ่อวันเกิดใช่แล้วครับวันเกิด น้องตั้มที่ตัวสั้นๆ ปอมๆ นั่นแหละใช่เลย วันนี้ครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีก็ขอให้น้องตั้มมีความสุขมากๆ มากๆเลยใช่แล้วมากๆ เออผมเนวัดดวงก็ขอทำนายว่า น้องจะเรียนจบอย่างแน่นอนนะครับ